สวัสดีครับผมทีเด็ดมวยเดือดนะครับวันนี้ผมจะมาพูดการซ้อมนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับและบทสัมภาษณ์นะครับก่อนที่จะขึ้นชก ONE หนึ่งเจ็ดสองนะครับ เรื่องที่ทุกคนกังวลกันนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับเรื่องการลดน้ำหนักนะครับเพราะเจอแบบนี้มาสองครั้งแล้วนะครับแต่ทางรถถังก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลกันนะครับทำได้แน่นอนนะครับ กติกาครั้งนี้นะครับคิกบ็อกซิ่งนี่ห้ามฟันศอกนะครับห้ามคัวคอตีเข่านะครับรถถังบอกว่าสบายครับไหวแน่นอนนะครับ
ผม ยังให้คำตอบไม่ได้แต่ผมก็ต้องเพราะว่า
ถ้าทุกคนติดตามมวยครับดูรถถังเป็นประจำนะครับก็จะรู้ครับรถถังนี่
ถ้าผมจู่ๆแลกเลย เราทุกคนรู้ดีว่าลูกพิสดารเขาเยอะมาก
ถนัดทางบู๊ครับ
เราไม่รู้จะโดนลูกไหนในรูปแบบที่เราป้องกันตัวไม่ทันแต่ผมจะคอย
ทางหมัดมากกว่านะครับ เจ้าตัวนี่ถ้าคู่ต่อสู้นี่ไม่ฟันศอกหรือตีเข่าหรือออกอาวุธหนักๆก่อนนี่
บีบตามเกมไปเรื่อยๆครับ
ทางรถถังนี่เขาไม่ทำแน่นอนนะครับไม่ออกศอกแน่นอนนะครับ
ครับ ถึงตอนนี้เชื่อว่าแฟนๆมวยชาวไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะห่วงรถถังมากนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์สองครั้งที่ผ่านมาของรถถังเกี่ยวเรื่องของการทำน้ำหนัก
ไม่ออกอาวุธหนักๆแน่นอนนะครับ รอดูกันครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยากให้คุยถึงเรื่องนี้นิดนึงให้แฟนมวยสบายใจครับ
ครับก็สบายใจได้แน่นอนครับผมก็ ทำได้แน่นอนครับไฟนี้ครับ
นะครับ